เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมบอกพี่บอกน้องเจนบอกคุณเอกราช ไม่กล้าจะไปยืนตรงนั้นจริง ๆนะคะ ต้องยกหน้าที่นี้ให้กับคุณเกตเสพสวัสดิ์แต่เพียงผู้เดียวค่ะ
โอ้ยมาแล้วฮะ
ไปยืนตรงนั้น ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกท่านฮะ อย่าไปหวั่นไหวฮะแมนแมนด้วยกันทั้งนั้นฮะ โค้ชไม่มายืนหน่อยละฮะ
ไม่ค่ะ
อืมนิดนึงนะมามามาหน่อยมาหน่อยเธอเอ้ย
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ ยกหน้าที่ให้นันเน็กเลยค่ะ
เนี่ยกลายเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วว่าสาวจริงๆโอ้โหไม่กล้ายืนใกล้ๆพวกคุณแล้วนะต้อนรับมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สสองพันสิบหกครับปรบมือต้อนรับทั้งสามคนครับมาปรบมือต้อนรับหน่อย อ่ะสาวๆแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ โม-จิรัชยานะคะ ศิริมงคลนาวินค่ะ มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส สองพันสิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิลลานินแสนเทพนะคะ ไฟเตอร์ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สค่ะ
สวัสดีค่ะ อาลีนะคะ และนันดาวัฒนาศิริวิไลกุลค่ะ รองชนะเลิศอันดับสอง มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส สองพันสิบหก ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ชม Tonight the Night คืนสำคัญเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่าเราสามคนได้เคยเจอกันแล้วนะฮะเล่าให้ทุกท่านฟังแบบนี้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดชื่อเมื่อกี้จำยากนะให้เรียกคุณอัครพลนะคุณเกียรติศักดิ์และคุณไฟเตอร์ได้นะอ่ะมาถึงที่น้องโมก่อนละกันนะฮะ อันดับหนึ่งอันนี้สวมมงอยู่บนศีรษะแบบนี้ เรียกว่าไม่พลิกโผเต็งหามมาเลยทีเดียวรู้สึกไงครับกับตำแหน่งนี้
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้ค่ะ เราเราตั้งใจมากและเราก็คาดหวังกับการประกวดครั้งนี้มาก เราก็เลยต้องทำให้เต็มที่มากที่สุดค่ะ
ครับส่วนไฟเตอร์กับอาร์ลี่เนี่ยก็มีประสบการณ์ผ่านเวทีไหนมาบ้างแล้วหรือยังครับก่อนหน้านี้
เคยประกวดเวทีมิสทิฟฟานี่ค่ะ ครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนปี สองพันสิบสี่ ค่ะ
อืม
ปีเดียวกันกับพี่โม
ครับผม
ส่วนหนูครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
ครั้งแรกก็ถือว่ามาไกลมากเป็นยังไงฮะคุณประสบความสำเร็จแต่ครั้งแรกเลย
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากค่ะ ก็ดีใจที่สุดแล้วที่ได้เข้าสามคนสุดท้ายค่ะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับสาวสวยชิงมงกุฎเนี่ยทุกคนก็หวังที่จะรับรางวัลที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ไฟเตอร์อาร์ลี่ คุณเสียใจไหมที่มงกุฎไม่ได้เป็นของคุณถามกันอย่างนี้เลยดีกว่า
ถามว่า
รู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจไหมฮะ
ถามว่าเสียใจไหมเสียใจเพราะว่าเพราะว่าเราก็คาดหวังไว้เยอะค่ะแต่ก็
ครับ
แต่ตอนที่หนูเข้าสามหนูรู้สึกว่าดีใจแล้ว
ครับ
เอาที่เท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ สำหรับหนูก็คิดเหมือนกันค่ะ ก็คือพอเข้าสามแล้วมันคือเกินความเป้าหมายแล้วค่ะ คือเรามาถึงเราอยากเพื่อต้องการชนะใจตัวเอง อยากจะพิสูจน์ให้
ครับ
อ่า คนได้เห็นว่า เอ่อ เราสามารถทำได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเข้าสามคนก็ถือว่าดีใจที่สุดแล้วค่ะ
ครับสำหรับโมเนี่ยไม่ใช่แค่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
เวทีนี้กวาดมาสามรางวัลเลย
ค่ะ
รางวัลอะไรบ้างครับ
อ่ามี Miss Miss Photogenic ค่ะ แล้วก็
ครับ
Miss Silky Skin ค่ะ
ครับ
ก็คือผิวหนังอโศกค่ะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีเอ่อรองอันดับหนึ่งค่ะ Miss Fit and Firm ค่ะ
ครับ จากข้อมูลเนี่ยโมเนี่ยเรียนจบจากมศวประสานมิตรคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาวิชาการออกแบบทัศนศิลป์เอกออกแบบแฟชั่นตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นดีไซเนอร์ค่ะ
ครับแล้วสองสาวแล้วจ๊ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
หนูเรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่นะฮะ
มจันทร์เกษมค่ะราชภัฏจันทร์เกษม
ครับ คุณเรียนเกี่ยวกับอะไรฮะตอนนี้
นิเทศศาสตร์ค่ะ
ครับอาลี่แล้วครับตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
ของหนูเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวจากประเทศจีนค่ะ
ครับหลายคนสงสัยว่าการจะมาเป็นผู้เข้าประกวดในเวทีมิสทิฟฟานี่เนี่ย มันจะต้องเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่าฮะมีกฎกติกาบอกไหมว่าต้องแบบต้องเหมือนเปี๊ยบต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเลยหรือเปล่าฮะ
อืมไม่มี
อืม
ไม่ต้องค่ะ
กฎกติกาค่ะ เอาแค่ใจเรารัก เรามีความเป็นเอ่อ
ค่ะ
เรารักความเป็นผู้หญิงแค่นั้นพอค่ะ
ผู้หญิง
แสดงว่าไม่ต้องแปลงเพศร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ใช่
ใช่
ค่ะ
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 แสดงว่าผู้คุณอาจจะมีเจ้ามาแหดอย่างนี้เหรอฮะหรือยังไงฮะ
เพราะหนูไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อสามตกใจสามสามเนี่ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่ได้มีกฎกติกาห้ามไว้ว่าต้องแปลงเพศร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ะมันอยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะแสดงศักยภาพต้องการชนะใจตัวเองต้องการพิสูจน์
ไม่มีค่ะ
ครับ
อะไรค่ะอยู่ขึ้นอยู่กับ
มาถึงตรงนี้เนี่ยอ่ะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่างานของโมยังไม่จบ
ค่ะ
ยังจะต้องเป็นตัวแทนทีมชาติต้องใช้คำนี้ไปในเวทีระดับโลกเล่าให้เราฟังเรื่องนี้หน่อยครับ
ใช่ค่ะ เอ่อ ต้องไปเป็นตัวแทนนะคะ ประกวด Miss International Queen ค่ะ
ครับผม
ก็คือเป็นการประกวดสาวประเภทสอง
ครับ
ก็คือทั่วโลกเลยค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะมีขึ้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ครับผมอ่าระหว่างที่สาวๆให้สัมภาษณ์นะฮะสาวแท้สามคนยืนรู้สึกผิดอยู่ด้านนู้นนะฮะโอเคสวยเหมือนกันนะฮะสวยเหมือนกันนะฮะ โอ้โห อ่ามาถึงตรงนี้ฮะสามสาวฮะผมอยากให้คุณใช้โอกาสนี้ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจและก็เชียร์พวกคุณมาตลอดฮะเชิญเลยครับ
เอ่อ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ เอ่อ ทุกแรงเชียร์แรงใจค่ะ ทั้ง สามสิบ คนผู้เข้าประกวด สามสิบ คนสุดท้ายนะคะ แล้วก็สำหรับ สาม คนสุดท้ายที่ได้ครองมงกุฎค่ะ มงกุฎไม่ใช่เป็นของโมคนเดียวค่ะ เป็นของทุกๆคน สามสิบ คนค่ะ
ครับเอาละมาตรงนี้ฮะคุณเอกราชก็จะเป็นตัวแทนหนุ่มๆนะฮะเรื่องเล่าเช้านี้กล่าวอะไรกับน้องๆหน่อยไหมฮะ
สวยทุกคนครับสวยทุกคนฮะ
คุณเอกราชคุณมันนี่คุณต้องมันคุณต้องได้
คุณจะให้ผมออกไปทำไม
โยน โยนโฉมสัมผัสเนื้อสัมผัสตัวใกล้ชิดกันนิดนึง
ต้องมาโดนเนื้อโดนตัวไป ไปไปอยู่กับน้องนุ่นไป
<laughs> เอาละฮะขอบคุณสาวๆที่มาเยี่ยมเยียนแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โอเค